สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมจุดต่างๆ ในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกันนะคะ
ก่อนอื่นพวกเราขอแนะนำให้รู้จักมหาวิทยาลัยของพวกเรากันก่อนเลยนะคะ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2541 โดยมีการสืบสานปณิธานของสมเด็จย่าในการปลูกป่าสร้างคน โดยมุ่งสร้างคน สร้างความรู้ สร้างคุณภาพ และสร้างคุณธรรม ปัจจุบันมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงประกอบด้วยสำนักวิชา 12 สำนัก ปริญญาตรี 33 สาขา ปริญญาโท 26 สาขา และปริญญาเอก 15 สาขา โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการเรียนการสอน
และนี่ก็คือห้องสมุดของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ
ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมีทั้งหมด 4 ชั้น มีหนังสือให้เลือกมากมายครับ
ใครที่มีความสนใจนะคะ ตามหนูมาได้เลยค่ะ
และนี่คือห้องสมุดของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมีหนังสือมากมายหลายประเภทให้ได้เลือกศึกษากัน โดยทางห้องสมุดได้จัดพื้นที่ไว้อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่สนใจค้นคว้าข้อมูล มีทั้งมุมนั่งสบายๆไว้อ่านหนังสือ หรือว่าจะเป็นแบบห้องไว้ทบทวนความรู้กับเพื่อนๆก็ได้ค่ะ และในส่วนใครที่สนใจศึกษาภาษาจีนเป็นพิเศษ ทางห้องสมุดของเรามีหนังสือภาษาจีนต่างๆมากมายหลายประเภทไว้ให้ศึกษาหาความรู้กัน อีกทั้งยังมีบริการอินเทอร์เน็ตให้ค้นคว้าข้อมูลได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องเสียเวลาเลยค่ะ
ที่นี่นะคะ เป็นศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมจีนสิรินธรนะคะ
เป็นศูนย์กลางพัฒนาการเรียนการสอนภาษาจีนค่ะ
ตามเข้ามาเลยค่ะ
ศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมจีนสิรินธรแห่งมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เป็นศูนย์ที่จัดตั้งขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่าง รัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน และมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ทั้งนี้ทั้งสองฝ่ายได้ตั้งความหวังไว้ว่าให้ศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์กลางพัฒนาการเรียนการสอนภาษาจีนในประเทศไทย รวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนศิลปะและวัฒนธรรมระหว่างประเทศจีนและประเทศไทยอีกด้วย
เป็นยังไงกันบ้างคะ มหาวิทยาลัยของเรา
สำหรับวันนี้พวกผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ